หาไว้เลย นะครับใครชอบหาไว้เลยนะครับหาไว้เลยจ้ะตัวแรกเป็นเลข7เกือบมาไม่ทันจ้ะ นั่นแหละครับเป็นอีกหนึ่งเหตุผล ที่ผมต้องรอนะครับเพราะบางคนนะครับมันไม่ขึ้นแจ้งเตือน เยอะนะครับบอกเลยนะครับขึ้นแจ้งเตือนบ่ฮอด 10% พี่น้อง ขึ้นแจ้งเตือนประมาณ 5% หรือ ประมาณ 5% น่ะจาก100นะครับ นี่แหละเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมต้องรอนะครับ หาเพราะหยังนะครับเพราะบางคนนะครับ เพราะบางคนเพิ่งเข้ามาก็มีบางคนไม่แจ้งเตือนก็มีนะครับ7เด้อ7มาแล้วพี่น้อง <laughs> 7อะไร7หยังพี่น้อง มันจะดังหรือยังเนาะ7ตัวนี้นะครับ ไม่รู้จะดังหรือยัง เลขอะไรดังอ่ะทุกคนตอนนี้เลขอะไรดังพิมพ์ขึ้นมาหน่อย ตัวหน้านะครับเป็นเลข7ครับเพจอื่นยิ่งคุยนานกว่าอาจารย์อีก <laughs> นะฮะแมนบอผมก็ว่าอยากโว้โดนก็นี่ดอกพี่น้องนะครับอาจจะเริ่มทยอยให้เลยแล้วกันเนาะ นะครับจะเริ่มทยอยให้เลยแล้วกันนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากแชร์ด้วยนะฝากเพื่อนข้าเจ้าพร้อม นะครับนะแนวทางให้ฟรีจ้ะให้ฟรีเนาะ กลุ่มก็ให้เขาฟรีพี่น้องนะครับมีแต่แนวฟรีๆเนาะ เจ๊บางออนนะครับ7478ดังคักนะครับ ดังอยู่บ่ <laughs> ดังอยู่บ่อ่ะคุณขวัญจิตนะครับ7174ก็ดังนะครับโอ้ย ผมคิดว่านะครับเลข7นะไม่ใช่แค่74 71 78ครับผมบอกเลยนะถ้าขึ้นด้วยเลข7ดังหมด นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับใครที่ชอบเลข7นะไปหยิบไปจองไว้เลยนะครับลอตเตอรี่เด้อ ไปหยิบไปจองไว้เลยพี่น้องลอตเตอรี่นะครับนะเอา7ไว้ก่อน74ปิดแล้วนะครับ ไม่มีครับไม่ใช่ นะ7อะไรครับ <laughs> 7หยังพี่น้องมัก7หยังเอาพี่น้องมัก7หยังไม่ใช่74ครับ อันมาจากทางไหนเนาะ74นี่เนาะ สงสัยเลขดังนะครับดังมากจนอั้นจนปิดนะครับเนาะ ถ้าเลขดังนะครับแนะนำไปหาลอตเตอรี่เด้อนะครับนะ บ่มาในหลัก นะครับบ่มาใน หลักร้อยนะครับบ่มาในหลักร้อยก็มาในหลัก <coughs> สิบนะครับ สิประมาณนั้นเลยเด้นะครับสำหรับเลข7นี่ผมส่งมากอยู่ เอางวดนี้นะครับงวดนี้นะเฉพาะหน้าไลฟ์สดเลยนะครับ เอา7ไว้ก่อนพอลอตเตอรี่เอา7ไว้ก่อน7อะไรก็ได้ทุกคน7อะไรก็ได้นะเอา7ไว้ก่อนนะครับงวดนี้บอกเลยไม่ตัวฟันก็ตัวรองนะครับไม่ตัวเด่นก็ตัวรองนะ7นะครับ อันนี้บอกหน้าไลฟ์สดเด้อ <laughs> มากบ่มากยังไงคิดเพิ่มอีกเทื่อนึงนะครับ นะครับก่อนอั้นนะครับ1 ธันวา 2564จ้ะเป็นเลขตัวนี้นะครับ78 87นะครับ บ่ต้องพิมพ์คำว่าอั้น เพราะรู้ๆกันอยู่ <laughs> บ่ต้องพิมพ์คำว่าอั้นนะครับทุกคนไม่ต้องพิมพ์คำว่าอั้นเพราะรู้ๆกันอยู่นะเลข7มันแน่นอนอยู่แล้ว เลข7แน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพิมพ์เลย นะเพราะรู้ๆกันอยู่ <laughs> เพราะรู้ๆกันอยู่นะครับ7887ไม่ต้องพิมพ์คำว่าอั้น เอาคำอื่นแทนคำว่าดังก็ได้เอา <laughs> นะลบคำว่าอั้นนะเอาคำว่าดังมาใส่ นะ เพราะว่ารู้ๆกันอยู่ หาใส่นอกมาเนี่ย <laughs> อยู่ไหนก็มีนะผมก็ไป ผมก็เห็นอยู่นะครับเห็นอยู่นะเลข7แต่78หายังไม่เห็น แต่78หายังไม่เห็น นะครับเลข7ยังเหลือเยอะตอนนี้นะครับเลข7ยังเหลือเยอะ งวดนี้ผมชอบ7เหมือนกันนะครับไม่ตัวเด่นก็ตัวรอง นะครับจับ7ไว้ก่อน นะ เลข7ช่วงนี้นะครับที่ผมเห็น7อะไร71 72 71 72แล้วก็7อะไรอ่ะ7 7 9นี่บ่เหลือแล้ว78ผมก็ยังท่านได้เห็น ที่ผมเห็นนะครับที่ผมเห็น ผมไปวัดเมื่อนี้นะครับผมเห็น74 70 7 72แล้วก็7อะไรอ่ะ73 73ก็ยังนะครับ วันนี้นะครับ7ไว้ก่อนจ้า7ไว้ก่อนเด้อ แคปไว้เลยครับ โอ้ยผมก็ลืมแคปปะเนี่ย โอเคผมแคปไว้แล้ว ชอบไหมได้อยู่ได้ไหมได้ไหม โอเคนะครับสำหรับใครที่ต้องการเลขสายด่วนนะครับสายด่วนเดี๋ยวผมลงให้วันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายก็นั่นแหละวันที่30นะครับสายด่วนก็คือด่วนนะครับเนาะ สายด่วนก็คือด่วนนะครับด่วนด่วนไล่ด่วนด่วนมากๆนะครับ <laughs> สายด่วนก็คือสายด่วนนะครับเดี๋ยวผมลงให้วันที่30ใครอยากได้จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มได้เลยนะครับเนาะ นะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องนะครับ บางคนนะติดงานไม่ค่อยมีเวลามาดูไลฟ์สด อันนี้แนะนำเลยแล้วกันเนาะนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่มก็ไม่เป็นไร กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ถ้าผมมีแนวทางเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะออกมาให้ทุกคนนะครับตามนั่นพี่น้องนะครับ ผมพอรู้นะ ผมรู้นะครับว่าหลายๆคนเข้ากลุ่มไม่ได้ทำไม่เป็นนะครับนะมีคุณแม่ผมหลายคนเลยนะครับทักมาว่าแม่เข้ากลุ่มบ่เป็นเฮ็ดบ่ได้นะครับ ผมพอเข้าใจอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะ ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้นะครับ ทุกคน ไม่ใช่ว่าผมจะไม่ให้หน้าไลฟ์สดนะครับ ผมให้นะครับ ผมให้ทุกคนเลยนะครับ เพียงแต่ขอให้ผมได้ลงให้คนในกลุ่มก่อนนะครับ